ฝนจะตกวันนี้ใช่ไหม สวัสดีนะฮะ สวัสดี เก้าโมงสี่สิบเอ็ดนาที สี่นิ้วสั่งงานเขามื้อนั้นจนเมื่อย เมื่อยอีหลีได้พี่น้องเอ้ย เจ๊ดำนี่คือสิยังเหิงเนาะเฮ้ยจั่งสิได้เกี่ยว ข้าวก็มีหลายพันธุ์มีหลายรุ่น ถ้าเป็นยามเช้ามันจะสวยมากเลยนี่ ดอกหญ้านี่ ทีมงานมัดข้าว แจรถมันเหี่ยพอแรงเนาะ วกไปวนมา วกไปวนมาแป๊บเดียวเนาะพี่น้อง ฮอดฤดูกาลเก็บเกี่ยวอยู่นะ <coughs> อีเอื้อยนะใช้สะบักดำน่ะอีเอื้อย ฮะ
ผมหวยไปเย็นๆแล้ว
มันมาน่ะมันมาหยังซะ โอ้
อะไรก็ ลงซิมโทรศัพท์ ซิม
กูเข้าใจว่ามันสิมามัดข้าว
เออ คือน้องดำที่มาซอยอีกแห้ง
น้องมอส พ่อน้องมอส
มาเกี่ยวข้าว
ฟ้าวมัดเด้อเพิ่นว่าฝนสิตกมื้อนี้
ใช่เนาะ เอาเฟืองข้างเมื่อไหร่ขา ฝันว่าลุงเทนมาฮอดเพื่อนเนี่ย โอ้ว่าพอดีมามาเอาลุงน้อย ลุงเทนว่ะ ลุยลุยไอ้บ่าวคนว่ะ มันรู้ว่าเอ้า แม่นตัวนี่ว่ะ
พ่อน้องมอส น้องมอส เคยหล้า พ่อมินนี่ น้องโตโน่ อีเอื้อยอีอ้าย บ่าวไค
โอ้ยว่ะ
<coughs>
ใจแล้วบ่
คันมันบ่แห้งก็บ่ต้องมัดใหญ่ <coughs> มัดน้อยน้อยเอา เอาขึ้นค้างไว้ พอน้องเทนมาพู้นแหล้วจั่งเกี่ยว หน้าเถียงน่ะ พอดีเรารอฝนซะก่อน รอให้ฝนหยุด อ่า หยุดตกก่อนพี่น้อง เพราะว่าฝนสิมาอยู่ ข้าวหอมเรา จักสิเป็นจั่งใดปีนี้ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลก์กดแชร์ด้วยเด้อ เออ นี่นะนี่ควายจิหล่อ อือ พอได้แพร่พันธุ์แหน่ มันตายดับเบิดเลย
มือพงวะ เงียนเอาเงียนเอาจะได้ไปมัดหน้าจะฟ้องได้เนี่ยแห้งนักได้เนี่ย
จักท่งกับม่อนนาสุน่ะ สุเฮ็ดนาปีนี้จักท่ง
เฮ็ด เฮ็ดนำกันสามถุงหากแต่งแต่ว่าส่งไว้ส่งมันเด้ เฮ็ดเอาไปเฮ็ดมันดำนำกันซื่อๆต้องกันคือ
แต่เกี่ยวไฟเกี่ยวมันบ่ หรือว่าไล่ได้เอาของไฟของมัน
ยันยันคือ
เออมึงกับเมียน่ะท่งหนึ่งบ่
แม่น
แม่เฒ่ามึงก็ท่งหนึ่ง
แม่นป้าก็ถุงหนึ่ง
ป๊าดโต เออ
ก็ไม่ผ่านอยู่ทั้งเกียร์ของเราลูกเคยกับลูกชายอะไรเงี้ยทุ่งลงไป
บ่อนใด
บ่ถ้าจะขามห่วยเด้ ตามไปหาน้องขนาด
หึ
บ่ถ้าจะขามไปหาน้องขนาด
หาน้องใส่
เอาอย่างลงไป เลยไปเอ้ยกวดแล้วอย่างลงไปแล้วขามห่วย หน้าลงไปหอดตัว ข้ามไปก็เป็นหน้าเรา
แค่นั้นนะ มึงสิมาหยังหำแหละ แต่หนาวมึง
นางว่าว่าสิมา
มันก็ดีแหละแบบว่า แบบยามเกี่ยวรู้สึกก็เกี่ยวไผเอามันบ่นี่นะ
อ่าสวัสดี
คันมันสุกพร้อมกันหั้นใด
โดยโดยโดยแม่นเด้ คือง่วนผู้แล้วลูกชาย
เออคันมันบ่คันมันอันสุกบ่พร้อมกันก็เกี่ยวซอยกันหั้นแหละ
คือง่วนผู้แล้ว
หน้าลายบ่อันถงของสุเฮ็ดน่ะ
มันจะ เจ็ดสิบแปดสิบโอ้ยจัก
วางได้วางได้
นั่นนั่นน่าต้องจ่อยเด้ คือเลี้ยงเด้
ซ้ำได้ซ้ำอยู่หน้าโน่นน่ะหรือว่ากลัว
ทางภาษาคุณเอา
ถ้าเห็นอยู่จักหลายหน่อยได้เฉย
ทางภาษาบรรณาจารย์
เอออยู่พี่ หน้ามึงน่ะอยู่อันบ้านอาจารย์พี่มึงสิเกี่ยวน่ะ
มีเฮ็ดเฮ็ดอยู่ในการเบิด
ป๊า
ทางภาษาบรรณาจารย์เลยน้องไป
ท่านในตรงนั้นแหละหลาย
ทางลงแล้วจะมีน้องเลยน้องไป
ก็หลายเติบอยู่นะ
ปราสาทบ้านอาจารย์บ่อนใดเอื้อย
เอากระทาไปโรงเรียนมัธยม
อื
ไปกลางทางลงวัดเด้เลี้ยวทางเรียนลงวัดทางหนึ่งเลี้ยวไปประชา
ม ป๊าดโต เออคันในกรณีว่ามันสุกนี่สุกก็แยกท่งไผท่งมันเลยบ่นี่
มันคิดว่าตั้งแต่นอนเขาเขามันไกลภาษาดิ
ที่ปรัชญานี่ยังที่ภาษาก็ได้
นอนนอนสองคน
สองคนก็ดีแหละ
ที่ภาษาภาษา
คันไผยากก็เพื่อสิแล้วพี่น้องเอ้ยเกี่ยวข้าวกันนะ
อันนี้ว่าสามโลแปดบ่
<coughs> จาก จะมาหยังก่อนแหละ กะลงนะแม่ โอ้ย มาอยากกินนั่นกินนี่
เอาความแรงมาลุยลุยลุย
มาสิมาแต่เช้า
มาว่าสิมาแต่เช้า
มาตื่น
ไปจอยจอย มาลงโทษทุกคนมาสวยนี่ ครับจากโมงก่อนจะว่าห้ากระตือ
ตีสาม
อย่ามัดใหญ่เด้อย่ามันบ่แห้งนะ
เดี๋ยวฉันจะเป็นคนโฮม
ตั้งไว้ตั้งไว้
มาบ่ได้แบบตีสาม แย่งอยู่ชื่อเนาะบ่เลิก
มาแต่ไส โอ้
มาแต่กิน
ได้กินยังแน่ กินแต่น้ำกระท่อมนะ
อุ้ยพ่อ
หึ โอ้ อีไอ้น้ำเบิด
มาเบิ่ง มาแวะเบิ่งลานเลยบ่ มาแวะเบิ่งลานเลยบ่
แหวะในสายมันเมื่อพอแห้ง อีมี สะบะอ้วนเท่าไหร่ หึ มาดามมึงไปจัดการอันนั้นก่อนดู จัดการน้ำ
เอาติ๊กลงมาอยู่ใส่เอา
แถวนี้ได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย สิขึ้นไปนี่บัดนี้ มี เอฟ ซี เพิ่นมาคอมเมนต์ว่าฟ้าว ฟ้าวเกี่ยวฟ้าวกู้ฟ้าวหยังเด้อว่าซั่นฝนสิมามื้อนี้
วันที่สามฮะ วันที่แปดวันที่ยี่สิบสาม
มันเว้าหยังวะอีอ้าย เก้าคนพี่น้องสิโอเคแหน่ สิหาหยังให้เขากินบัดนี้สู ฮะ บ่ต้องมาดอกอีเอื้อยกับอีอ้ายนะ
ขออย่างเดียวไอ้เพื่อน
หุบให้เขา กูอยากให้เขาจกให้เด้ในน้องตัวนี้นะ พอได้เท่า ขุดบ่จ้างเขาขุด ยามนั้นก็เทา เทาเกิด ขอบใจพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลาย ๆ เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าไม่อยากให้จ้างเลย กลัวไม่ได้ดูบรรยากาศล้อมวงกินข้าวตะ ที่ตอฟาง มัน จักมันหยังนะมื้อนั้นน่ะพี่เอ้ย แบบว่าเขากรอกหูเราหลายโพด เราเลยใจอ่อน อีกอย่างเราก็อยากให้เขามีรายได้หั้นแหละ คนที่มาเกี่ยวข้าวน่ะก็ดาย ก็เลยให้เขาเจ้าเกี่ยวซะ ยังอีกอยู่ดอก ยังสิได้ล้อมวงกินข้าวอยู่ดอก เพราะว่าตอนนั้นมันยังบ่ทันสุก ก็สิเหิงเติบ สิบ่ได้จ้างดอกซุมนั้น เพราะเราหลายคนน่ะ อืม เอากว่า <coughs> โอเคนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะฮะ แห้งอยู่อันนี้นะ บ่อยากแห้งปานใดเด้อ ไม่อยากแห้งปานใด